คนทองนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขน หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที หรือว่ามาสีข้ามรองมารักกันรักกัน อยู่ฝั่งขนนมองไปพ้นก็ไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
โอ้โห
ขอให้รักมันผูกพัน
ลีลาแต่ละตัว แต่ละคน เฮ้ยเฮ้ย ยะสูงหลายอาโปงเอาเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ครับ โอ้ย
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
เออ จะอยู่ไกลแล้วลูกไหมบอกว่า โอ้ยเอาคนทองมาแสดงดิ
ไหนจัดระเบียบเดี๋ยวให้ครูดูสิ
คุณครูที่เนี่ย คุณว่าเป็นครูแฮปปี้หมดเหรอเฮ้ย โอ้ยห้องกับว่าแสดงแล้วเจ้าอย่างนั้น ไปเสียงเปิด
เออเยี่ยมเลิศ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  ไหนไหนบอกออกมานำตัวสิ ไหนไหนบอกออกมารายงานตัวให้ครูดูสิ พวกเราว่าน้องแครอทมีสมาชิกดังนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็13มีชื่อดังนี้ คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อหนกหนูชื่อหนกชอบ
อวัยวะ คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ หนูชื่อเอฟ หนูชื่อเอฟชอบอวัยวะ คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อ ชอบอวัยวะ
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อทีมหนูชื่อทีมชอบที่เส้นก๋วยเตี๋ยวอวัยวะ
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อเทาหนูชื่อเทาชอบดีอวัยวะ
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อเสือ หนูชื่อเสือชอบเปื่อยอวัยวะ
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อปอหนูชื่อปอชอบกัดอวัยวะ
ว้า คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อแต๋ว หนูชื่อแต๋วชอบอมอวัยวะ
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อหนีบหนูชื่อหนีบชอบหนีบอวัยวะ
ว่า คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
นั่นล่ะมันบอกถึงแสดงไง
อ่ะต่อไปลูกคุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
หนูชื่อพ่อหนูชื่อพ่อชอบอวัยวะ
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
ตัวนี้แหละที่เด็ดแหละ
กิซิกิซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา อาราบิกา วันนี้ครูจะมีเกมหมายเลข ชื่อเกม ไป ส่งตัวในนักเรียนออกมาหนึ่งคนครูจะให้เล่นเกม
ส่งตัวแทนค่ะ
เอาได้ตัวแทนมาแล้ว
หนูค่ะ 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 ทำไมไม่เป็นไรคะ
อันนี้เป็นเสียงธรรมชาติประมาณ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
มองไม่เห็น ขอไปใกล้ๆ
บุก ปวด เก็บไว้ค่ะเก็บไว้ค่ะเก็บไว้
คำที่สองครับคำที่สอง เอามือออกเลยอ่านไม่ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างคู่ขาคนที่มาตอบยัง หน้า ไม่ใช่ หน้าลอย
น่ารักน่ารัก
เก็บไว้เก็บไว้ มาค่ะคู่ขา ทำอย่างเนาะ ใส่คู่มา
โอ้ยยังตับกูยังท้องอยู่นะ
ไม่ได้ค่ะคู่ขา
ทำต่อไปเร็วๆไง นี่นี่นี่กูนี่กูนี่
อ้วนบ่
มันเป็นยังจากมาได้เป็นยังไง
ทอม มีแค่ เอาผู้ใดล่ะ
กระโดด
กระเทย
ครับของแท้
คำต่อไปคำต่อไป
นี่
ได้บ่
นี่นี่แม่
ไม่อย่างนี้ เอา หัวแข็ง
นี่ครูนี่ครูนี่
อ่า
หัวโต
นี่ยังอ่ะ อ๋อเอียนี่เหรออีโป เอียนี่แม่
ไม่อย่างอ่ะ อ๋อ ขี้แมงวัน
โอ้ย
นี่อย่างล่ะ
อันนี้ไงแม่
ใส
นี่หน้าเอียอีกแล้ว หน้าเอียนี่
เจ็ดป่า
โบแม่เจ๊ปากกะซีนี่แม่ นี่หน้าเอีย
หมูโก
ว้า ถึงแล้วเอาเขาคือบ่หัว
โอ้ยเนาะ
เอาเบอร์ละตีเขาเรียกแขก
กระดาษมันธรรมดาคู่ค่ะเรียบร้อยแน่
I'm so sorry.
โอ้คนเท่าเลยเนาะ พวกเรามันมาแล้วค่ะ เบิดวาระแล้ว พวกเรา
เอ้าจบแล้วทีเนี่ย
ยังค่ะแนะนำซื่อๆ
บอกว่ามันจบแล้ว
พวกเรา อยู่ กับช่วงค่ะ
ตีแข็งมากเลย
อยู่กาชาติระดับชั้นม.3 ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีแถมมีแถม มีแถม จบหรือยังครับ
จบแล้วจ้า
โอเค จบแล้วก็เข้าที่นะครับ